อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่ สรุป สาม ปัญหา พาแมนยูออกสตาร์ทซีซั่นแย่ที่สุดในรอบ สามสิบเจ็ด ปี หนึ่ง การเทคโอเวอร์ที่ยืดเยื้อ สาวเรเดวิลออกมาประท้วงต่อต้านการบริหารของตระกูลเกลเซอร์มาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายปีหลัง เหตุเพราะบอร์ดบริหารทำงานผิดพลาดหลายครั้ง โดยเฉพาะการเน้นหารายได้และทำกำไรมากกว่าที่จะพัฒนาทีม เพื่อนำไปสู่การเป็นแชมป์ กระทั่งเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว ตระกูลเกลเซอร์เปิดเผยว่าพร้อมพิจารณาข้อเสนอเทคโอเวอร์สโมสรจากกลุ่มทุนที่มีความสนใจ นำมาซึ่งความหวังของเหล่าแฟนบอล โดยที่ผ่านมามีกลุ่มทุนใหญ่หลายรายแสดงท่าทีสนใจเข้ามาเทคโอเวอร์ ทั้งกลุ่มของเซอร์จิมแรดคลิฟ มหาเศรษฐีผู้ร่ำรวยเป็นอันดับต้นๆของเกาะอังกฤษ รวมถึงกลุ่มทุนจากกาตาร์ที่พร้อมทุ่มไม่อั้นเช่นกัน แต่ตระกูลเกลเซอร์ก็ยังไม่ยอมปล่อยมือง่ายๆ ปฏิเสธข้อเสนอไปหลายต่อหลายครั้ง โดยให้เหตุผลว่าเป็นข้อเสนอที่ไม่ดีพอ จนทำให้เหล่าสาวกปีศาจแดงต่างตั้งคำถามว่าบอร์ดบริหารต้องการขายทีมจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงแค่โยนหินถามทาง เพื่อให้รู้มูลค่าในตลาดของสโมสรเท่านั้น จนถึงทุกวันนี้ก็ไม่ชัดเจนว่าการเทคโอเวอร์จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่และจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ สอง เรื่องน่าปวดหัวจากบรรดานักเตะ เมสันกรีนวูดดาวรุ่งพรสวรรค์สูงของแมนยูในรอบหลายปี ก่อคดีทำร้ายร่างกายแฟนสาว จนถูกตัดออกจากทีม และยังไม่เคยจะได้ลงสนามภายใต้การคุมทัพของเอริกเทนฮาก ซึ่งแม้ว่าบทสรุปจะลงเอยที่อัยการสั่งยุติการสอบสวน แต่ก็มีการมองกันว่ามันก็ไม่ได้หมายความว่ากรีนวูดจะไม่ได้ทำเรื่องดังกล่าว เนื่องจากสาเหตุที่เรื่องนี้ยุติลง ก็เพราะไม่มีพยานหลักฐานเพียงพอเท่านั้น ซึ่งจากเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดกระแสโจมตีสโมสรอย่างหนัก จนสุดท้ายสโมสรตัดสินใจปล่อยกรีนวูดให้กับเกตาเฟ่ในลีกสเปนในรูปแบบการยืมตัว เรื่องของกรีนวูดเพิ่งจะจบ และจากนั้นไม่กี่วัน อันโตนี่แนวรุกทีมชาติบราซิลก็ไปก่อเรื่องในทำนองเดียวกัน หลังถูกอดีตแฟนสาวแจ้งความข้อหาทำร้ายร่างกาย แถมมีหญิงสาวอีกสองรายเข้าแจ้งความในข้อหาเดียวกันนี้อีกด้วย ก่อนที่จะถอนแจ้งความในเวลาต่อมา ซึ่งจากคดีดังกล่าวทำให้แมนยูต้องสั่งพักงานอันโตนี่ชั่วคราว และนั่นก็ทำให้แนวรุกทางกราบขวาของทีมมีปัญหาขึ้นมาทันที เท่านั้นยังไม่พอเจดอนซานโชแนวรุกทีมชาติอังกฤษก็มีปัญหาขัดแย้งกับเอริกเทนฮาก หลังกุนซือชาวดัตช์ให้สัมภาษณ์ในทำนองว่าซานโชซ้อมได้ไม่ดีพอ จึงถูกตัดชื่อออกจากเกมที่แพ้อาร์เซนอล ทำให้เจ้าตัวต้องออกมาตอบโต้ผ่านโซเชียลมีเดียว่าไม่เป็นเรื่องจริง มั่นใจว่าตัวเองซ้อมได้ดีอยู่แล้ว และตัวเองกำลังถูกสโมสรทำให้เป็นแพ้รับบาป ส่งผลให้แมนยูตัดชื่อออกจากทีมชุดใหญ่ทันที และนั่นก็ทำให้รุกกราบขวาปีศาจแดงแทบไม่มีตัวเลือกเหลืออยู่ มีเพียงฟากุนโดเปยิสตี้ดาวรุ่งอุรุกวัยรายเดียวเท่านั้นที่เป็นปีกขวาโดยธรรมชาติ แต่ก็ยังไม่ดีพอที่จะเป็นตัวจริง ทำให้มิดฟิลด์ตัวรุกอย่างบรูโน่ เฟร์นันด์ต้องขยับมาเล่นกราบขวาแทน ทั้งที่เป็นตำแหน่งที่ไม่ถนัด สาม อาการบาดเจ็บรุมเร้า เป็นเรื่องโชคร้ายอย่างยิ่งสำหรับเทนฮากและสาวกปีศาจแดง เมื่อการออกสตาร์ทซีซั่นนี้พวกเขาต้องเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บนับสิบราย ไม่ว่าจะเป็นไทเลอร์มาเลเซีย ลูคชอ อารอนวานบิซาก้า แฮร์รี่แม็กควาย ลาเฟวาราน รวมถึงนักเตะใหม่อย่างเมสันเมาส์และโซฟิยานอัมราบัต และยังมีดาวรุ่งอย่างอามัดเยโล คอบบี้ไมนูอีกด้วย ทำให้หกเกมที่ผ่านมาพวกเขาต้องจัด สิบเอ็ด ตัวจริงแทบไม่ซ้ำกัน เพื่อแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ทั้งปัญหาจากตัวนักเตะและอาการบาดเจ็บที่ต้องเผชิญ ทำให้ทีมต้องปรับแผนการเล่นไปตามสถานการณ์ มีทั้ง สี่ สาม สาม สี่ สอง สาม หนึ่ง รวมถึง สี่ สี่ สอง แบบไดมอนด์ ฟอร์มการเล่นจึงไม่คงที่ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ถือว่าหนักหนาอยู่แล้ว อย่างต้องเจอโปรแกรมการแข่งขันที่หนักหน่วงอย่างต่อเนื่อง ทั้งการเจอกับทีมใหญ่อย่างสเปอร์ อาร์เซนอล และบาเยิร์นมิวนิก รวมถึงไบรตัน ที่แม้จะไม่ใช่บิ๊กทีม แต่ฟอร์มการเล่นก็กำลังร้อนแรง ซึ่งนั่นก็ทำให้แมนยูต้องพบกับความแพ้ทั้งหมด จากนี้จึงเป็นการบ้านที่เอริกเทนฮากต้องรีบแก้ไขให้ได้ เริ่มจากการเจอเบิร์นลีย์ของแวนซองคอมพานีในวันเสาร์นี้ ซึ่งแมนยูต้องพยายามคว้าสามแต้ม เพื่อเรียกความมั่นใจกลับมาให้ได้โดยเร็วที่สุด สื่อดัตตีข่าว แมนยูเล็งปลดเทนฮาก พร้อมเผยชื่อตัวเต็งกุนซือใหม่คุมทัพ สื่อประเทศฮอลแลนด์ออกมาประโคมข่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาความเป็นไปได้ในการปลดเอริกเทนฮากออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีม หลังจากออกสตาร์ทฤดูกาลได้อย่างย่ำแย่ เทนฮากต้องเจอความกดดันอย่างหนักหลังพาแมนยูทำผลงานได้น่าผิดหวังโดยการเก็บได้เพียง หก คะแนนจาก ห้า นัดในลีก ร่วงมาอยู่อันดับที่ สิบสาม ของตาราง และในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกล่าสุดก็ออกไปพ่ายให้กับบาเยิร์นมิวนิก สี่สาม จากสถานการณ์ดังกล่าวทำให้เจ้าของสโมสรและบอร์ดบริหารแมนยูไม่พอใจอย่างมาก และอาจตัดสินใจเด้งเทนฮากออกจากเก้าอี้กุนซือหากยังไม่สามารถพาทีมกลับมาโชว์ฟอร์มได้ดีอีกครั้งในเร็วๆนี้ ขณะเดียวกันแมนยูได้วางอาร์เน่สล็อตเทรนเนอร์ของเฟเยนูร์ดในศึกเอเรดิวิซีลีกไว้เป็นตัวแทนของเทนฮากเรียบร้อย พร้อมจะเปิดฉากทาบทามทันที หากตำแหน่งนายใหญ่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดว่างลง สล็อตวัย สี่สิบห้า ถือเป็นหนึ่งในโค้ชยุคใหม่ที่น่าจับตามองอย่างมาก โดยซีซั่นที่แล้วก็พาเฟเยนูร์ดคว้าแชมป์ลีกมาแบบสดๆร้อนๆ ผีอาจตัดปัญหาขายซานโชทิ้งในตลาดหน้าหนาว เดลี่สตาร์สื่อเจ้าดังอังกฤษรายงานว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมตัดปัญหาด้วยการขายเจดอนซานโชออกจากทีมในตลาดเดือนมกรานี้ แข้งอังกฤษถูกตัดออกจากการซ้อมกับทีมชุดใหญ่หลังมีข้อพิพาทกับอริกเทนฮากหลังนายใหญ่ชาวฮอลแลนด์บอกกับสื่อหลังเกมแพ้อาร์เซนอลเรื่องที่เขาไม่มีชื่อในทีมว่ามาจากการฝึกซ้อมที่ต่ำกว่ามาตรฐานอย่างไรก็ตามซานโชออกมาตอบโต้เรื่องนี้จนกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่สื่อหยิบมาเล่นอยู่หลายวัน แม้เจ้าตัวจะลบโพสต์นี้ไปแล้วก็ตาม ด้านเทนฮากพร้อมพิจารณาให้แข้งวัย ยี่สิบสอง กลับอยู่ในทีมหากออกมาขอโทษ แต่ซานโชปฏิเสธที่จะทำแบบนั้น จนถูกตัดชื่อออกจากการซ้อมร่วมกับทีมชุดใหญ่ ส่งผลให้มีการคาดเดาเรื่องอนาคตของนักเตะเป็นวงกว้าง จากรายงานของ Daily Star เผยว่าปีศาจแดง พร้อมพิจารณาขายซานโชเมื่อตลาดหน้าหนาวเปิดขึ้นในเดือนมกราคม โดยพร้อมขายแบบขาดทุน หลังซื้อมันในราคา เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์จากดอร์ทมุนด์เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซานโชมีสัญญากับสโมสรถึงปี สองพันยี่สิบหก พร้อมออปชั่นขยายเพิ่มอีกหนึ่งปี ลงเล่นไปแล้ว แปดสิบสอง เกมรวมทุกรายการ ทำไป สิบสอง ประตูกับอีก หก แอสซิสต์ ผีตั้งความหวังได้วาราน เมสันเมาท์ ฟิตชนเบอร์สลีย์ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคาดหวังว่าราเฟลวาราน และเมสันเมาท์จะฟิตกลับมาช่วยทีมได้ในเกมดวลกับเบอร์สลีย์สุดสัปดาห์นี้ วารานอดีตปะกหลังทีมชาติฝรั่งเศสมีปัญหาเจ็บหลังในเกมชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามสอง และไม่ได้ช่วยทีมตลอด สาม นัดหลังสุดที่ทีมเสียไปถึง สิบ ประตู ขณะที่เมสันเมาท์กองกลางตัวใหม่ที่ย้ายมาจากเชลซีก็ได้ลงเล่นเพียง สอง นัดแรกก่อนบาดเจ็บพักจนถึงปัจจุบัน อี เอส พี เอ็น สื่อดังรายงานว่าปีศาจแดงกำลังลุ้นที่จะได้สองแข้งดังฟิตกลับมาช่วยทีมอีกครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกนัดล่าสุดที่จะมีคิวพบกับเบอร์สลีย์ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนนี้ แต่ว่าในรายของลุคชอแบ็กซ้ายทีมชาติอังกฤษน่าจะพักยาวจนถึงช่วงเบรกทีมชาติในเดือนพฤศจิกายน เช่นเดียวกับอารอนวาบิสก้าที่บาดเจ็บเพิ่มเติมเป็นคนล่าสุด บูโน่ยอมรับผีมีปัญหาเพียบทั้งรุกและรับ บูโน่ แฟร์นันด์จอมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับว่าทีมกำลังมีปัญหาในทุกอย่างจนส่งผลต่อฟอร์มการเล่นในปัจจุบัน แมนยูเพิ่งปาชัยสามนัดติดในทุกรายการและเสียอย่างน้อยสามประตูในทุกนัด หลังออกไปโดนบาเยิร์นมิวนิกเชือด สี่สาม ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกรอบแบ่งกลุ่มเมื่อวันพุธที่ผ่านมา บูโน่กล่าวถึงความกังวลใจของทีมในตอนนี้ว่า ปัญหาอยู่ในทุกอย่างเลย เราจำเป็นต้องยิงประตูให้ได้เมื่อมีโอกาส เราต้องการรู้ เราต้องการฉวยโอกาสความได้เปรียบเอาไว้ และต้องช่วยป้องกันกันทั้งทีม ผู้เล่นทั้ง สิบเอ็ด คนต้องช่วยกันป้องกัน เราต้องประสานงานกันเพื่อจะช่วยเหลือกันได้ และนั่นจะทำให้เราไม่เสียประตู หลายครั้งก็นำไปสู่ความจริงที่ว่าเราไม่ไล่เพรสให้ถูกต้อง และเปิดพื้นที่ว่างในจังหวะที่เปลี่ยนการเล่นให้กับทีมอย่างบาเยิร์นที่มีความเร็วมาก และผู้เล่นมีความแข็งแกร่งในการดวลตัวต่อตัว ทุกอย่างเลยที่เราต้องปรับในตอนนี้ เราอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ได้ดี บูโน่ แฟร์นันด์กล่าวปิดท้าย แพ้ด้วยกันก็ต้องชนะด้วยกัน บูโน่ แฟร์นันด์กางปีกปกป้ององเดโอนาน่า บูโน่ แฟร์นันด์ระบุองเดโอนาน่าไม่จำเป็นจะต้องมารับผิดชอบเพียงคนเดียว กับความพ่ายแพ้ครั้งล่าสุดของปีศาจแดง เพราะมันถือเป็นความผิดของทุกคนในทีม พร้อมเชื่อว่าโอนาน่าจะช่วยทีมได้อย่างดีหลังจากนี้ กองกลางกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สโมสรดังแห่งพรีเมียร์ลีกอังกฤษออกมากล่าวปกป้ององเดโอนาน่าผู้รักษาประตูเพื่อนร่วมทีมหลังอีกฝ่ายเล่นพลาดในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่ปีศาจแดงพ่ายกับบาเยิร์นมิวนิกสามประตูต่อสี่ ในนัดนั้นโอนาน่ารับบอลพลาดจนทำให้ทีมเสียประตูแรกทั้งที่ก่อนหน้านั้นแมนยูสร้างปัญหาให้กับบาเยิร์นได้ดีในระดับหนึ่ง ซึ่งหลังจากเล่นพลาดช็อตนั้นโอนาน่าก็ถึงขั้นก้มลงกับพื้นสนามด้วยความรู้สึกผิด พอหลังจบเกมเขาก็เป็นฝ่ายขอสัมภาษณ์กับสื่อเองเพื่อจะขอโทษและบอกว่าเขานี่แหละคือคนที่ทำให้ทีมแพ้ในเกมนี้